สบายดีพอแม่พี่น้องมาทุกคนเมือ่อในสิพาทุกคนมาเห็ดยำใส่ตันซึ่งส่วนประกอบและวิธีเห็ดเห็ดแนวใดนั้นไปหับซมกันเลยก่อนอื่นก็ข้างหม้อต้มน้ำแล้วก็ใส่หัวสิงไขยหัวคาลงไปใส่เกลือลงไปจักหนึ่งบวงเนาะแล้วก็เอาใส่ไปลงไปต้มซึ่งจะต้มอยู่หนึ่งสุโมงหรือถ้าแม่ภัยมักเปื่อยกานั่นก็อาจจะต้มโดนกว่านั่นเนาะ หลังจากนั้นก็มาขูดกระลดเป็นเส้นเนาะบอต้องขูดเป็นเส้นยาวลายเนาะกะว่าเส้นประมาณสองขอเนิ้วมือนี่พอดีงามเนาะเวลากินมันจึงสบายหลังจากนั้นก็นาหัวพกบวัวใหญ่มาซอยเป็นตอนบางๆเห็ดกินเองนี่ค่อยว่าซอยเป็นตอนบางนี่กินง่ายกว่าเห็ดเป็นตอนใหญ่เนาะซอยตอนบางๆแบบนี้เดอ้อ ต่อมาก็นำใส่ตันทีต้มแล้วหั่นลงมาซอยซอยเป็นตอนพอดีคำเนะเาะบ่ต้องเห็ดตอนใหยหลายต่อมาก็มาเริ่มปรุงน้ำยำเนาะอันนี้ค่อยอจะใส่น้ำตาลทรายในประมาณสี่บวงแกงเนาะเพราะว่าน้ำยำนี้ต้องเห็ดส้มหวานเผ็ดก็เลยต้องใส่น้ำตาลหลายน้อยนึง หลังจากนั้นก็ใส่แป้งมัว1หนบวงกาแฟน้ำปานี่ประมาณสี่บวงแกงเนาะคือน้ำตาลกับน้ำป่าค่อยจะใส่ปริมาณเท่ากันเลยต่อมาก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งถ้วยน้อยหรือว่าใส่มะนาวสองหน่วยเนาะหลังจากนั้นก็ใส่หมกพิด ลงไปคือมกเพชดนี่ค่อยจะต่ำปุนกับหัวกระเทียมเลยเนาะแต่ว่า้ามแม่นไพมกักกระเทียมดองก็สามารถใส่กระเทียมดองได้หลังจากนั้นก็ใส่ซอสหมกเพชรลงไปคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือจนกว่าน้ำตาลมันซีละลายเมืดเดอ้อในเมื่อเห็นว่าน้ำตาลละลายดีแล้วก็นำน้ำยำนี้ลงมาเทใส่สามผสมได้เลย คนทุกอย่างให้เข้ากันค่อยแนะนำเฮ็ดยำนี่ต้องเฮ็ดรสชาติจัดๆเนาะมันจึงจะแซบต้องมีรสชาติส้มหวานแล้วก็เผ็ดต้องเฮ็ดให้มันครบทุกรสชาติมันจึงแซบหลังจากที่คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ซีมรสชาติเนาะให้ได้รสชาติตามใจมากแล้วก็ใส่ หัวสินไก้ซอยหอมบัวหอมป้อมสนารี่ซอยลงไปเนาะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันอีบานึงแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยยำใส่ตันนี้เนาะสิเฮ็ดเป็นเมนูกินกับข้าวเจ้าก็ได้หรือว่าสิเฮ็ดเป็นเมนูกับแก้มก็ได้เนาะลองเอาไปเฮ็ดกินเมืองเด้อทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหนะ้าบ๊ายบาย